ไหนดูดิ เห็นว่า buff มาหลายวันแล้วนะคะกับ Roxie เรียก buff ได้ไหมแค่เป็น skill หนึ่งเผาป้อมได้แล้ว จังหวะชุลมุนที่เรากำลังเลือกเซตเพื่อมาเล่น Roxie roam แต่ยังมองโลกในแง่ดีนะคะ เขาอาจจะเอาลอเรียวไป off แล้วเพื่อนเขาไปป่าแทน เราก็เลือกเซตไปเรื่อยๆ จนเรามาเห็นว่าทีมของเราไม่มีใครเอา spell ป่ามาเลย เกมนี้เรากด 2 นะคะ อีก 3 คนคือเราก็ไม่รู้ว่าเขามาด้วยกันหรือโซโล่มาคนนึง สุดท้ายแล้วคนที่เข้าป่าเนี่ยก็กลายเป็นเรียวมานะคะ เลยต้องมาช่วยฟาร์มก่อน เรียบร้อยทีมเราเสีย first blood ช่วยกันฟาร์มมาจบล่างนะคะ เราสามารถ warp เพื่อขึ้นไปเติมมังกรได้ มาทันพอดีจะเข้าไปแย่งคือเรายังไม่มี ulti นะคะ แต่ว่าไฟเราก็สามารถ slow แล้วก็มี damage แต่ก็ไม่ได้มังกรนะไม่มี punish อะแต่ถึงอย่างนั้นเรียวมาที่เล่นป่าเนี่ยเขาก็มาเติมไฟดีมากแล้วก็ล้วงดีมาก อยากลอง skill หนึ่งก็ไม่ได้ก็เลยเรียบร้อยจังหวะดีเลยพุ่งมาลองป้อมกลางแต่แบบมันจะแตกอยู่แล้วโดนแก๊กดึงหว่าดีที่มีล้างแล้วก็เลยจับสวนนะคะทีมก็เติมเก็บแก๊กมาได้นะ แต่เราก็เสร็จเพนไปอยู่ดีแม่งลืมออกกันเวทหรือเปล่าวะเล่นมาจนกลางเกมแล้วนะคะ เรายังไม่ได้ลอง skill หนึ่งเลย จนอาศัยช่วงชุลมุนนะคะ ที่ทีมไม่เรียกหาเรา เพราะว่ารอเรียวก็ได้รำเก็บ mage กับ carry ไปก่อนแถมเรียวมายังเก็บแก๊กตัวสุดท้ายไปได้เลยได้มาลองใช้ skill หนึ่งตีป้อมนะคะ เอาตรงๆนะ ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่หรือมันต้องออกของเป็น damage เวทอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นเวทป่าเราเลยต้องออกกันเวทมา 2 ชิ้นนะคะ เลยออก Agony เป็นของเวทได้อันเดียวพอป้อมบนได้เปรียบแล้วนะคะ เลยมาเวทฟ้าเขาต่อจากนั้นทีมเราก็ตีให้มาเอา dark ต่อ เนื่องจากฝั่งตรงข้ามเป็นเพนใช่ป้าเวลาโซนเราไม่มี punish อ่ะก็ต้องโซนสูงนิดนึง
แล้วก็เรียบร้อย
มาได้ทอยแล้วก็คือน่าจะยืนได้ระยะหนึ่งเลยนี่ก็เดินมารับเรียวมานะคะ เดินคู่มากับแก๊กเลยโดนไบรอนไล่หวดยับยับเรากับ mage ก็ slow แก๊กไว้ก่อนค่ะ flick ข้ามมาเลยเพราะว่าเผื่อมันจะจับได้แต่มันก็จับได้แค่แป๊บเดียวอะตัวเรียวมามันดูดเลือดขึ้น wave creep ทีมเราก็สวยมากๆแถมอันนี้ยังชนะ fight อีกถามว่า Roxie มันเอามา roam ดีไหมก็โอเคนะคะ มันก็มีตัวอื่นที่ดีกว่าไงไม่ใช่ feel วันนี้นึกคึ้มอยากจะเล่น Roxie จริงๆก็คงไม่ได้หยิบมา แต่มันจะมีจังหวะเล่นนึงที่มันจะโกงนะคะ ก็คือทีมตรงข้ามกองกันอยู่หลายๆตัวติดสัญลักษณ์แล้วเราก็เผาไปเรื่อยๆโจมตีธรรมดามันแรงอะนี่ก็มาไล่ตัวหลังเทลถึงกับต้อง flick หนีแล้วก็เรียบร้อย มันเป็นแผนนะทีมมันจะได้ตีป้อมให้เราไง เกมนี้ก็เรียบร้อยชนะมาได้ ไม่มี punish แต่ก็โชคดีค่ะที่เกมนำถ้าเกมตามนี่ทีมเราค่อนข้างเล่นยากนะ สรุปนะคะ ได้ตีป้อมแค่ครั้งเดียว จบการรีวิว